ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงแต่ตัวละครและสถานการณ์เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น สิบเก้า กันยายน ปี สองพันหก กลุ่มตาลิบันได้ดักซุ่มโจมตีและลักพาตัวชาวเกาหลีใต้จำนวน ยี่สิบสาม คน ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ ล็อคเป้าตาย ค่าไถ่หยุดโลก ให้เสียงสปอยโดยเชียร์เพน กระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ทันทีที่เกิดเรื่องหัวหน้าจางรีบมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นรองหัวหน้าคิมบอกว่าเราตรวจสอบแล้วว่าคนพวกนี้มาจากโบสถ์เดียวกันคงไปที่นั่นน่าจะเป็นพ่องานมิชชันนารีระยะสั้นครับแม่งเอ๋ยไปฆ่าตัวตายชัดๆระหว่างนั้นมีข่าวรายงานว่ากลุ่มตาลิบันได้เรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีถอนกำลังออกไปและจะต้องปล่อยตัวนักโทษตาลิบันจำนวน ยี่สิบสาม คนที่คุกคาบนออกมาทันทีโดยขีดเส้นตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นหัวหน้าจางจึงรีบสั่งงานไปว่าไปบอกสื่อทุกแขนงว่าพวกเขาเป็นอาสาสมัครเข้าใจไหมรีบไปสิไม่งั้นพวกเขาตายหมดแน่ เรือนจำกาลาจีประเทศปากีสถานตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองต่างประเทศได้มายื่นเรื่องประกันตัวแดซิกออกมาแดซิกก็บ่นว่าสามเดือนไม่สิสี่เดือนละมั้งติดคุกอ่ะนี่ประเทศชาติทำแบบนี้กับผมงั้นเหรอฮะหัวหน้าก็บอกว่ามันช่วยไม่ได้ในเรื่องปลอมเอกสารน่ะตอนนี้มีงานใหม่ให้ทำคนเกาหลียี่สิบสามคนถูกตาลิบันลักพาตัวนายต้องเข้าไปในเมืองทางฝั่งหัวหน้าจางตอนนี้มาถึงอัฟกานิสถานเหลือเวลาอีกหกชั่วโมงก่อนเส้นตายแต่รัฐบาลที่นี่ยังไม่ทำอะไรไม่นานจากนั้นแดซิกเข้ามาถามหัวหน้าจางว่าคุณเป็นนักเจรจาอย่างนั้นเหรอแล้วคุณมีกลยุทธ์ยังไงบ้างหัวหน้าจางก็ทำเป็นไม่สนใจและขับรถออกไปเฉยต่อมาพวกเขามาที่กระทรวงต่างประเทศเพื่อเจรจาสิ่งที่เจรจาคือเกาหลีอยากให้รัฐบาลอัฟกันทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มตาลิบันแต่อัฟกันบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้จำนวนนักโทษที่ต้องปล่อยมันเยอะไปส่วนเรื่องการถอนกำลังนั้นยังไงสิ้นปีนี้พวกคุณก็มีกำหนดถอนทัพอยู่แล้วนี่หัวหน้าจางเลยเสนอไปว่าเราสามารถเลื่อนการถอนกำลังได้นะไม่แน่เราอาจจะส่งคนมาเพิ่มเพื่อขยายงานด้านการแพทย์หรืองานอื่นๆให้พวกคุณดูเหมือนจะตกลงกันได้หัวหน้าจางเลยโล่งใจหน่อยๆระหว่างนั้นแดซิกเข้ามาถามอีกว่าบอกเงื่อนไขมาเรื่องข้อตกลง เฮ้ยนี่คุณคิดว่าคุณเป็นใครกันแน่ฮะแทนที่จะบูมบามเข้ามาหัดทำตามกฎซะบ้างนะแดซิกเลยพูดว่าทำแล้วจะได้อะไรขึ้นมาแล้วคุณคิดว่าพวกนั้นจะยอมปล่อยตัวนักโทษอย่างนั้นเหรอ
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
<laughs> นี่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศนี้บ้างฮะ คนที่นี่ถึงกับต้องกัดฟันเมื่อพูดถึงตาลิบันประธานาธิบดีเกือบถูกขับไล่ตอนที่เขาพยายามปล่อยตัวนักโทษ สองสาม คนสักพักทีมงานเข้ามาแจ้งเรื่องแถลงข่าวสำหรับเรื่องที่แถลงคือรัฐบาลอัฟกันบอกว่าจะไม่ปล่อยตัวนักโทษตาลิบันและกำลังพิจารณาหาทางเลือกอื่นเพื่อช่วยคนเกาหลี ซิปหายละสินึกว่าจะง่ายแถมตอนนี้เหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวหัวหน้าจางกับทีมจึงรีบไปหาเจ้าหน้าที่คนเดิมแต่ว่ารถติดหนักมากตอนนี้เหลือเวลาไม่มากหัวหน้าจางเลยบอกผู้ช่วยรัฐมนตรีเดินไปน่าจะเร็วกว่าสักพักไม่นานจากนั้นมีรถปริศนามาจอดขวางพร้อมกับ มือระเบิดพีชีพ ทางด้านนายกตอนนี้ร้อนใจมากเพราะยังไม่ได้ข่าวกับหัวหน้าจางสักพักหัวหน้าจางก็โทรมาแล้วบอกเรื่องที่เกิดขึ้นนายกเลยถามว่าเวลาเหลือไม่มากแล้วนะเราจะทำยังไงหัวหน้าจางเลยบอกให้ประกาศไปว่าเราจะถอนกำลังของเราและติดต่อองค์กรความร่วมมืออิสลามดูจากสถานการณ์ที่นี่แล้วไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับนายกจึงรีบไปแถลงเรื่องที่จะถอนกองกำลังและนั่นส่งผลให้ตาลิบันขยายเส้นตายให้อีกหนึ่งวันทางด้านหัวหน้าจางก็รีบมาหาเจ้าหน้าที่คนเดิมเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมคุณทำแบบนี้เจ้าหน้าที่อัฟกันเลยบอกว่าพวกคุณน่ะสนแต่คนของคุณแต่เราต้องต่อสู้กับตาลิบันแม้หลังจากพวกคุณกลับไปแล้วโปรดเข้าใจด้วยว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับเราหัวหน้าจางเลยพูดว่าคนพวกนี้เป็นคนบริสุทธิ์พวกเขาเป็นพลเรือนนะคุณแน่ใจเหรอว่าพวกเขาบริสุทธิ์จริงคุณน่าจะรู้ดีว่าพวกเขามาที่นี่ทำไมสุดท้ายการต่อรองก็ล้มเหลวเหมือนเดิมหัวหน้าจางต้องหาทางอื่นทางด้านแดซิกก็เริ่มออกตามหาใครบางคนซึ่งคนนั้นเป็นคนเกาหลีชื่อลีโบฮันแต่ที่นี่เขามีชื่อว่าคาซิมคือนายสินะทางฝั่งหัวหน้าจางก็มาโวยวายผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าพวกอัฟกันบอกว่าเราจ่ายค่าไถ่ตัวนักโทษตาลิบันได้ทำไมคุณไม่บอกผมผู้ช่วยก็บอกว่าคนทั้งโลกจะมองเราขี้แพ้ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป
เป้าหมายของเราคือ ไม่ให้เกิดการตาย เราไม่ได้ทำเพื่อปกป้องชื่อเสียง
เรื่องนั้นเรารู้ดีอยู่แล้วตั้งสติแล้วใจเย็นๆเถอะนะหน่วยข่าวกรองกำลังแก้ไขเรื่องนี้อยู่พวกเขากำลังติดต่อสภาผู้นำเผ่าเจอก้าเผ่าเจอก้าเป็นสภาเผ่าที่มีอำนาจในการตัดสินใจปัญหาในอัฟกานิสถานในเชิงปฏิบัติถ้าพวกเขาตัดสินใจให้ปล่อยตัวประกันชาวเกาหลีตัวประกันก็จะถูกปล่อยโดยไม่ต้องแลกเปลี่ยนตัวนักโทษก็ได้และเรื่องนี้แดซิกกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้แดซิกเดินทางมาถึงหมู่บ้านผู้นำเผ่าเจอกาส่วนเหตุผลที่เขาตามหาคาซิมเพราะเขาอยากให้คาซิมมาช่วยนำทางและเป็นล่ามอีกทั้งคาซิมรู้ดีว่าต้องคุยยังไงเลยง่ายต่อการขอความช่วยเหลือไม่นานจากนั้นหัวหน้าจางก็ได้มาที่นี่แดซิกจึงถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่จางก็บอกว่าผมมาช่วยคุณไงร่วมมือกันแดซิกก็บอกว่าอย่ามายุ่งดีกว่านะที่นี่เรามีกฎของเราเองหัวหน้าจางเลยพูดว่าอย่ามัวเถียงกันดีกว่าชีวิตคนยี่สิบสามคนรอเราอยู่นะ เวลาต่อมาทุกคนนั่งดื่มกินกับเผ่าเจอก้าหัวหน้าจางสงสัยเลยถามว่าว่าแต่ผู้เฒ่าคนนี้เขามีอิทธิพลขนาดนั้นเลยงั้นเหรอแดซิกบอกว่าเขาเป็นราชนิกุล ที่เนี่ยมองตระกูลเป็นเรื่องสำคัญมีหลายตระกูลที่ตาลิบันไม่กล้าแตะเพราะฉะนั้นเราต้องชนะใจเขาให้ได้ก่อนพอรู้แบบนั้นพวกเขาจึงทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจผู้เฒ่าเห็นแบบนั้นจึงตัดสินใจประชุมปล่อยตัวประกันเนื่องจากแกเห็นว่าตัวประกันเหล่านั้นเป็นจิตอาสาทำเพื่อคนอื่นพวกเขาต้องได้รับการเคารพที่จริงพวกแดซิกไม่ได้บอกนะว่าตัวประกันเป็นมิชชันนารีบอกแค่ว่าเป็นจิตอาสาทำเพื่อสังคมสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับมิชชันนารีคือผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์อีกทั้งยังทำประโยชน์แก่ชาวบ้านชาวเมืองได้แก่การสอนหนังสือหรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บประมาณนั้นพอได้ยินข่าวดีแบบนี้หัวหน้าจางโล่งใจสุดๆเขาบอกแดซิกว่าถ้ากลับเกาหลีไปผมจะเลี้ยงเหล้าคุณแดซิกก็บอกว่ารู้ไหมว่าผมอิจฉาใครมากที่สุด คนที่มีบ้านให้กับทางด้านฝั่งโซที่รู้เรื่องก็ดีใจเหมือนกันครับแต่ดีใจได้ไม่นานเพราะว่ามีทีวีช่องหนึ่งถ่ายทอดสดถกเถียงเรื่องตัวประกันอีกทั้งคนในรายการยังบอกว่ากลุ่มตัวประกันคือมิชชันนารีงานเข้าละสิกระทรวงต่างประเทศจึงโทรบอกให้หยุด on air รู้ไหมว่าเรื่องที่คุยมันอันตรายต่อตัวประกันแค่ไหนเลิกออกอากาศเดี๋ยวนี้โปรดิวเซอร์รายการก็บอกว่าฉันจะหยุดรายการสดได้ไงเล่าฮะคิดว่าตาลิบันฟังเกาหลีรู้เรื่องหรือไงแค่นี้นะเรียบร้อยครับคิดว่านักข่าวประเทศอื่นโง่สินะทันทีที่ผู้เฒ่าดูข่าวแล้วรู้ว่าตัวประกันคือมิชชันนารีแกโกรธมากจู่ๆจะให้ช่วยคนที่มาเผยแพร่ศาสนาอื่นคงยอมไม่ได้ในเมื่อแผนล้มเหลวก็เหลืออีกทางคือจ่ายเงินค่าไถ่ให้นักโทษแต่ว่าไม่นานจากนั้นมีสายรายงานว่าเจอศพคนเอเชียให้รีบไปดูพอพวกแดซิกมาดูจึงรู้ว่าชายที่เสียชีวิตคือหนึ่งในตัวประกันในวันต่อมาตาลิบันได้ปล่อยคลิปบอกว่าเราไม่ต้องการเงินหนทางเดียวที่ตัวประกันจะได้กลับบ้านคือการปล่อยนักโทษตาลิบันออกมาเราขอเตือนรัฐบาลเกาหลีให้เกลี้ยกล่อมรัฐบาลอัฟกันเราให้เวลาสองวันไม่งั้นเราจะฆ่าตัวประกันเพิ่มบอกเลยว่างานนี้เครียดกว่าเดิมเพราะรัฐบาลอัฟกันก็ไม่ยอมเหมือนกันเวลาต่อมามีคนมาหาแดซิกชายคนนี้ชื่อว่าอับดุลลาเขาเป็นนายหน้าที่เคยทำธุรกิจกับพวกตาลิบันมาหลายครั้งอับดุลบอกว่าตาลิบันส่งเขามาให้เจรจาโดยตรงเงื่อนไขคือต้องจ่ายเงินสองล้านดอลลาร์เพื่อไถ่ตัวนักโทษตาลิบันกลุ่มใหม่ที่คุกกัสนีหัวหน้าจางถามว่าจะทำได้ไงในเมื่อสหรัฐไม่เห็นด้วยลูกน้องก็บอกว่าที่กัสนีทำได้ครับรัฐบาลกลางมีอำนาจควบคุมน้อยกว่ามีการแหกคุกบ่อยๆแต่จางยังสงสัยเลยถามอับดุลว่าทำไมพวกตาลิบันต้องเปลี่ยนรายชื่ออับดุลก็บอกว่ายิ่งผ่านไปนานพวกตาลิบันเริ่มมีความขัดแย้งภายในพวกเขาอยากให้เรื่องนี้จบเร็วๆถึงจะบอกแบบนั้นหัวหน้าจางก็ยังไม่เชื่อเขาอยากให้ตรวจสอบอีกทีหมายถึงตรวจสอบอับดุลเนี่ยนะครับแดซิกก็บอกว่าเราไม่มีเวลาแล้วนะเขาคือทางเลือกเดียวตอนนี้อับดุลจึงซื้อความไว้ใจเขาโทรหาตาลิบันแล้วให้คุยกับตัวประกันเมื่อคุยแล้วตัวประกันคือของจริงหัวหน้าเลยยอมร่วมมืออันดับแรกพวกเขารีบไปถอนเงินแล้วใส่เครื่องติดตามไว้ในกระเป๋าต่อมาพวกเขามาที่เรือนจำกัสนีเพื่อรับนักโทษฝั่งอับดุลก็ถามหาแต่เงินจางเลยขอตัวนักโทษก่อนเมื่ออับดุลสั่งให้ปล่อยตัวนักโทษแดซิกจึงนำเงินไปให้แต่ทว่าผู้ช่วยที่สวนดันเจอเรื่องปวดหัวเมื่อเขาเช็คเจอว่า อับดุลลาตอนนี้คือตัวปลอมเพราะว่าอับดุลตัวจริงตายเมื่อปีที่แล้วผู้ช่วยจึงรีบโทรบอกหัวหน้าจางแต่มันไม่ทันครับอับดุลรู้ทันและหัวหน้าจางทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยกมือยอมทางด้านแดซิกที่เห็นหัวหน้าจางยกมือเขาจึงกระทืบลูกน้องดุลไปหนึ่งแต่ว่าทำอะไรต่อไม่ได้เพราะดุลใช้หัวหน้าจางเป็นตัวประกันจากนั้นพวกมันได้ตุ๋ยท้องสองคนและขับรถหนีไปทางด้านแดซิกก็ไม่ยอมรีบวิ่งตามและยิงสกัดแต่วิ่งมาช้าไปพี่แกเลยขับมอไซค์ไล่ตามพอได้จังหวะแดซิกจึงบิดชนตูดตีลังกาขึ้นรถไปตามด้วยถีบหัวโล้นที่โผล่ออกมาแล้วเข้าไปซัดนัวเนียกับดุลอยู่ในรถจนในที่สุด เรียบร้อยครับไม่ตายก็คางเหลือง ทางด้านผู้ช่วยก็โวยวายโทษแดซิกอย่างเดียวว่าแล้วไม่เช็คดีๆฉันว่ามันต้องร่วมมือกันแน่ๆฟังแดซิกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเหนื่อยนะใครมันจะรู้ว่าตัวปลอมไม่นานจากนั้นนายพลตาลิบันโทรมาบอกว่านี่มันเลยเส้นตายแล้วหัวหน้าจางก็บอกว่าเกิดการเข้าใจผิดเราแค่ต้องการเวลาแต่นายพลไม่สนล่ะครับมันฆ่าตัวประกันคนหนึ่งและบอกว่าเส้นตายต่อไปคือสี่โมงเย็นพรุ่งนี้ถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขฉันจะฆ่าตัวประกันทุกคนเวลาต่อมานายกเดินทางมาเจรจากับประธานาธิบดีอัฟกันโดยตรงแต่ว่าการเจรจาล้มเหลวเหมือนเดิมทางเลือกสุดท้ายตอนนี้คือปฏิบัติการทางทหารเพื่อช่วยตัวประกันแน่นอนว่าเรื่องนี้หัวหน้าจางไม่เห็นด้วยเพราะจะทำให้ตัวประกันตายเพิ่มนายกจึงถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงจะให้นั่งดูตัวประกันตายงั้นเหรอเรื่องนี้ผมจัดการเองคุณกลับเกาหลีไปซะทางด้านแดซิกก็มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาว่าไงหัวหน้าจางเลยบอกว่าผมถูกสั่งให้กลับเกาหลีมันจบแล้วล่ะแดซิกจึงถามว่าคุณจะยอมแพ้แบบนี้เหรอคุณจะปล่อยให้พวกเขาตายงั้นเหรอนี่ จากนั้นหัวหน้าจางกลับห้องมาเก็บของระหว่างนั้นเขาเห็นข่าวได้ถ่ายทอดเรื่องราวแสนเศร้าของครอบครัวตัวประกันหัวหน้าจางเห็นแล้วทนไม่ไหวจึงโทรหาเสนาธิการบอกว่าขอผมไปเจรจากับตาลิบันโดยตรงเถอะนะครับมันอาจจะส่งผลเสียเรื่องการทูตแต่ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยพวกเขาได้ครับเสนาก็บอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกคุณนะแต่เราทำแบบนั้นไม่ได้สุดท้ายหัวหน้าจางก็ต้องกลับบ้านแต่ทว่าตอนนั้นจางได้ยินเสียงโทรศัพท์จึงรีบกลับไปรับซึ่งคนที่โทรมาคือประธานาธิบดีเรื่องที่คุณขอนั้นคุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะช่วยพวกเขาออกมาได้หัวหน้าจางเลยบอกว่าทำได้ครับผมจะทำให้ได้ครับเมื่อมั่นใจขนาดนั้นประธานาธิบดีจึงอนุญาตให้ทำฝั่งตาลิบันที่รู้เรื่องก็ยอมที่จะคุยด้วยหัวหน้าจางจึงเริ่มวางแผนแผนแรกคือเจรจาแบบสันติถ้าลงตัวก็ดีแต่ถ้าไม่ดีพวกเขาจะบุกจู่โจมพอถึงเวลาหัวหน้าทีมจางมาที่นัดหมายกับพวกตาลิบันแน่นอนว่าล่ามคนเก่งคาซิมก็ต้องมาด้วยที่จริงหมอนี่โดนลากคอมานะครับทางด้านตาลิบันก็บอกว่ามีแค่ล่ามกับคนเจรจาเท่านั้นที่ไปกับพวกเขาได้แดซิกจึงเอายาให้หัวหน้าจางและบอกว่าถ้าถึงเวลานั้นจริงๆกัดยานี่นะจะได้ไม่ทรมานทางด้านคาซิมบอกว่าฉันไม่ต้องใช้หรอกแค่ตกใจกูก็ตายแล้วแม่งเอ้ยพามาตายชัดๆต่อมาหัวหน้าจางเดินทางมาที่ฐานตาลิบันเพื่อคุยกับนายพลนายพลจึงถามว่าหวังว่าจะมีคำตอบให้นะจางก็เลยขอดูสภาพตัวประกันพอเห็นแล้วนายพลจึงถามเรื่องเจรจาแล้วจะเอายังไง หัวหน้าจางเลยตัดสินใจบอกว่าจะไม่มีการปล่อยตัวนักโทษถ้าคุณยังอยากเจรจาต้องเปลี่ยนเงื่อนไขคาซิมได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าผมไม่แปลนะถ้าแปลเราตายแน่สุดท้ายพี่แกก็ต้องแปลครับนายพลเลยบอกว่าเอางั้นก็ได้งั้นเจรจาตามวิธีของฉันฉันจะฆ่าผู้หญิงหนึ่งคนหัวหน้าจางเห็นแบบนั้นจึงบอกให้รอก่อนผมขอถามทางรัฐบาลก่อนนะนายพลเลยบอกว่าลีลามากนักฉันขอเปลี่ยนเงื่อนไขพวกนายจะต้องปล่อยนักโทษตาลิบันทุกคนก่อนเที่ยงคืนไม่งั้นฉันจะฆ่าตัวประกันหนึ่งคนทุกหนึ่งชั่วโมงหัวหน้าจางจึงรีบแจ้งเรื่องนี้ให้นายกทราบพอฝั่งนายกรู้เรื่องก็หัวเสียมากไอ้บ้าพวกนี้ไม่คิดเจรจาอยู่แล้วนี่งั้นเราจะถล่มพวกมันแดซิกจึงรีบห้ามเอาไว้เพื่อขอเวลาให้หัวหน้าจางแต่นายกไม่ฟังครับทางด้านตาลิบันก็ได้รับรายงานว่ารัฐบาลเกาหลียกเลิกการเจรจาไม่นานจากนั้นกองทัพพันธมิตรเริ่มจู่โจมตาลิบันหัวหน้าจางก็บอกว่าพวกเขาเริ่มปฏิบัติการแล้วนี่เป็นการกวาดล้างนายพลเลยพูดว่าฉันรู้ว่านายไม่ยอมให้ตัวประกันตายหรอกนายมาที่นี่เพื่อช่วยพวกมันหัวหน้าจางเลยบอกว่าคุณคิดว่าตัวประกันไม่กี่คนจะสำคัญมากไปกว่าคนทั่วโลกอย่างนั้นเหรอคุณพลาดแล้วตอนนี้กองทัพสหรัฐและอัฟกันมีข้ออ้างโจมตีคุณแล้วนายพลจึงบอกว่าสั่งให้พวกเขาหยุดโจมตีไม่งั้นเราจะฆ่าทุกคนหัวหน้าจางเลยบอกว่าคุณประเมินค่าเราสูงไปเราไม่มีอำนาจขนาดนั้นคุณย่อมรู้ดีว่าการแลกตัวประกันกับนักโทษมันเป็นไปไม่ได้นายพลจึงถามว่าแล้วจะทำยังไงถึงเป็นไปได้เงินไงเงินแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้พอดูสภาพตอนนี้นายพลมีสองทางเลือกเขาต้องเลือกระหว่างให้ฐานโดนถล่มยับหรือปล่อยตัวประกันเพื่อเอาเงินสุดท้ายนายพลเลือกเอาเงินจำนวนห้าสิบล้านหัวหน้าจางเลยต่อรองให้เหลือยี่สิบล้าน นายพลจึงบอกว่าส่งทหารคุณกลับบ้านไปซะแล้วเรียกคนเกาหลีออกจากอัฟกานิสถานในหนึ่งเดือนตกลงไหมสุดท้ายการเจรจาจบลงด้วยเงินยี่สิบล้านแลกกับตัวประกันที่เหลือภารกิจช่วยคนในครั้งนี้ถือว่าผ่านไปได้ดีแล้วเนาะ สามเดือนต่อมาตอนนี้หัวหน้าจางอยู่ที่เกาหลีและกำลังยุ่งกับเรื่องงานเหมือนเดิมไม่นานจากนั้นแดซิกก็ได้โทรหาหัวหน้าจางหัวหน้าจางก็ถามว่านี่นายยังไม่ตายเหรอเป็นยังไงบ้างเนี่ยแดซิกบอกว่าสบายดีตอนนี้อยู่กับล่ามตัวตึงคนเดิมหัวหน้าจางเลยพูดทิ้งท้ายว่านี่แดซิก ทุกคนมีบ้านให้กลับนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน